สวัสดีครับวันนี้มาเดินชมต้นบอนของเราแล้วเราก็มาเจอกับศัตรูตัวร้ายที่มา พร้อมกับการทำลายล้างที่สุดยอดเลยนะครับ ถึงจะตัวเล็กแทบมองไม่เห็นแต่การทำลายล้างของเขานี่ทำให้ใบของเรา สูญเสียความสวยงามไปได้เลยนะครับ นี่ก็คือเขา เข้ามาทำลายเพียงแค่หนึ่งคืนนะครับผมครับ หนึ่งคืนสามารถทำลายได้เกือบครึ่งใบนะครับ และตัวของเขาก็ไม่ใช่ตัวโตตัวใหญ่อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของเขาว่าตัวใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมครับผมครับใครที่รักหนอนอยากจะนำไปเลี้ยงก็เดี๋ยวมาขอได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ นี่ก็คือมันจะเป็น หนอนไม่รู้ว่าเป็นผีเสื้อชนิดไหนนะครับเขามาไข่ทิ้งไว้ แล้วก็จะเป็น ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับออกมาเดินยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยยั่วเยี้ย เมื่อวานมาดูยังไม่เห็นนะครับตอนเช้าตื่นขึ้นมาอ้าว กินใบอีเหนาของเราไปละครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีง่ายๆในการกำจัด เจ้าหนอนพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลามากก็แค่ตัดใบนี่แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็นำไปทิ้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะกำจัด แบบสะใจก็ ง่ายๆเลยนะครับเราก็จะใช้ ฟ็อกซี่นะครับผมฉีดเข้าไปโดยที่ผมจะใช้ แค่ พริกป่นมาแช่น้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาฉีดใส่เจ้าพวกหนอนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราฉีดใส่แล้วความรู้สึกของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ค่อยๆพรมไป นะครับ แต่นี่ก็คือไม่อยากจะใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ อยากใช้แบบวิถีธรรมชาติในการกำจัดนะครับ แต่เจ้าหนอนพวกนี้จะมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ จะเป็นตัวแก้ทางของเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็คือพวกแตนนะครับผมครับแตนเบียนอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะชอบมา จับไอ้พวกเนี้ยเอาไปให้ลูกอ่อน ของพวกแตนกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะซูมเห็นไหมนะครับ ตัวเล็กๆเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง เขาก็จะจากเราไปอย่างสงบนะครับ เรามาดูผลงานที่เราได้ฉีดน้ำหมักพริกป่นไว้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูนะครับว่ายังมีชีวิตรอดกันอยู่ไหมพวกหนอนพวกนี้ ครับ เป็นหนอนตัวเล็กมากเลยนะครับ จะมีบางตัวที่ยังไม่ตายก็มีนะครับ อาจจะโดนไม่เต็มที่ แต่อย่างพวกนี้นี่ตายหมด อย่างนี้ดีต่อต้นไม้ของเรานะครับ ไม่ใช้สารเคมี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ ตัวนี้นี่หนอนตัวใหญ่กินนะครับ แหว่งไปเลย แถมด้วย ทับทิมเม็ดเล็กนะครับ กำลังกัดสีสวยเลยครับ